เรียนมัลติมีเดียจบไปแล้วจะทำอะไรได้ ปัญหาที่หลายคนเจอเวลาจะเรียนต่อในสายอาชีพมัลติมีเดียคือ เรียนจบไปแล้วจะทำงานอะไรดี พ่อแม่ไม่เข้าใจในสายการเรียนนี้ วันนี้เราจะพาไปดูว่าเรียนจบมัลติมีเดียแล้วสามารถทำงานอะไรได้บ้าง
นักทำการ์ตูน คือผู้ที่ทำหน้าที่ออกแบบและสร้างสรรค์ภาพการ์ตูน ภาพเคลื่อนไหว เพื่อใช้ในภาพยนตร์หรือโทรทัศน์ ทั้งบนแผ่นฟิล์มภาพยนตร์สามมิติและสองมิติ นักทำเกม เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการผลิตเกมออกสู่ตลาด โดยมีหน้าที่สร้างและพัฒนาระบบเกม ในส่วนของการเขียนโปรแกรมและการเขียนโค้ดต่างๆ และนอกเหนือจากเทคนิคในการสร้างเกมแล้ว ยังต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบเกมให้มีความสมจริงอีกด้วย Motion Graphic คือผู้ที่ทำให้ภาพวาดสองมิติหรือสามมิติสามารถเคลื่อนไหวได้ เหมือนการทำการ์ตูนแอนิเมชัน สามารถเห็นผลงานเหล่านี้ได้ในชีวิตประจำวัน เช่น แอนิเมชัน
นักออกแบบภาพกราฟิก Graphic Designer เป็นผู้ออกแบบภาพและตัวอักษรเพื่อใช้ในการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็น ป้ายจราจร แผ่นโฆษณา และปกหนังสือ สามารถประกอบเป็นอาชีพอิสระ หรือทำงานในบริษัท ผู้ผลิตภาพยนตร์ บริษัทโฆษณา และในอีกหลาย ๆ บริษัทได้ นักออกแบบ ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ เป็นผู้ที่ออกแบบสินค้าบริการและเว็บไซต์ต่าง ๆ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ มาดูกันดีกว่าว่า ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ คืออะไร ยู เอ็กซ์ หรือนักออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ User Experience คือการศึกษาวิจัยและออกแบบสิ่งต่าง ๆ ให้ตอบโจทย์ต่อผู้ใช้งาน โดยผลลัพธ์ต้องสร้างคุณค่าให้กับธุรกิจ ส่วน ยู ไอ หรือนักออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้ User Interface คือการออกแบบให้หน้าตาสินค้าบริการเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน มีความสวยงาม ตรงต่อความต้องการ และตอบสนองต่อสิ่งที่นักออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้คิดมา
เป็นไงบ้างทุกคน นี่แหละคือแนวทางการเรียนและอาชีพที่สามารถทำได้ในอนาคต รับรองได้เลยว่าจบไปมีงานทำแน่ และตลาดแรงงานที่เกี่ยวข้องกับมัลติมีเดียนั้นมีอีกมากมาย จบไปไม่ตกงานแน่นอน ถ้าน้องๆอยากเรียนสายนี้ สามารถนำคลิปนี้ไปให้ผู้ปกครองลองพิจารณาดูกันได้นะ Thank you.